ช่วง Stock Focus สนับสนุนโดย จี เอ็ม Biz ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ ตู้เย็น Fisher and Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา เข้าสู่ช่วง Stock Focus แล้วค่ะ วันนี้ต้องมาคุยกับอาจารย์สิบประกรณ์นะคะ ว่าทำไมตลาดหุ้นไทยร่วงจังเลยอาทิตย์นี้ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ยค่ะ
<laughs> สวัสดีครับน้องจอยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
หัวเราะอารมณ์ดีเลย
ตลาดถือว่าเป็นเรื่องปกติน้องจอยมีขึ้นมีลงนะครับการปรับตัวหรือการอ่อนย่อของดัชนีตลาดทุนบ้านเราในรอบนี้เนี่ยนะก็เกิดมาจากแรงขายของนักทุนกลุ่มประเภทสถาบัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งไทยและก็ต่างประเทศ
เขาเป็นอะไรล่ะคะ มาพร้อมใจกันขาย
เขาก็มีการสลับเท้าเหมือนกันก็คือเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขายนะแต่ก็จะออกหนักไปทางขายก็เลยเกิดการ
อืม ค่ะ อืม
sideway down ลงมานะครับแต่สิ่งที่เป็นปัจจัยทำให้เขาขายเนี่ยก็คงจะมีอยู่
อืม
สามสี่ เรื่องนะครับเรื่องแรกก็แน่นอนครับการทำกำไรของเขานะเพราะว่าต้นทุนก็ต่ำนะแล้วก็สิ่งที่ตามมาในกรณีที่จีนมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ทำให้นะความกังวลเกี่ยวเรื่องของภาวะเศรษฐกิจในเอเชียมันจะเกิดภาวะของเงินเฟ้อนะฮะมากเกินไปหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะรวมถึงนะความถดถอยของเศรษฐกิจในเอเชียจะเกิดขึ้นหรือไม่นะก็ก็มีความกังวลกันเหมือนกันนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นประเด็นของปัจจัยทางด้านการเมืองภายในประเทศนะปัจจัยทั้งการเมืองภายนอกภายในสภารวมทั้ง
อืม อ๋อ
ขั้วรอยต่อระหว่างไทยกับกัมพูชานะที่เกิดการปะทะกันนะ
ค่ะ อืม
ก็เลยในช่วงเวลาหนึ่งก็ทำให้ดัชนีตลาดทุนยุบฮวบนะ
คนกังวลใจ
จากขึ้นไป สิบกว่าจุดนะลงฮวบเลยนะลงติดลบนะนะคนก็กังวลใจ
ค่ะ อืม
นะครับนะสิ่งเหล่านี้แหละเป็นปัจจัยที่เป็นตัวถ่วงแต่ตัวดีก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
ตัวดีก็มีในเรื่องของผลประกอบการของบรรดาบริษัทจดทะเบียนที่มีการประกาศ
เออจะทยอยประกาศแล้วนะคะ
ใช่ประกาศกันออกมาหลายตัวเนี่ยโอ้โหเป็นไปตามเป้า
โอ้ ดีทั้งนั้น
โตค่อนข้างดีนะและจากการประกาศ
ค่ะ
ของผลประกอบการที่ดีแล้วเนี่ยก็จะตามมาในแง่ของปันผลนะเราก็คงจะต้องติดตามดูในแง่ของปันผลว่าปันผลจะเป็นอย่างไร
ค่ะ อืม
แต่การเคลื่อนไหวของตลาดทุนของดัชนีตลาดทุนดาวโจนส์เนี่ยนะที่ผ่านมาโอ้โหขึ้นติดต่อกันหลายวันเลย
ค่ะ
นะ เจ็ดแปด วันเลยนะ
เศรษฐกิจสหรัฐลุกขึ้นมาดี
<laughs> ขึ้นมาดีเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆมันดูดีขึ้นโดยเฉพาะตัวเลขของการจ้างงานตัวเลขของผลประกอบการ
ค่ะ อืม ค่ะ
ของบริษัทของเขาที่นั่นแมคโดนัลด์เนี่ยโอ้โหกำไรดีเหลือเกินนะ
คนกินเยอะ
<laughs> ครับผมนะแต่ราคาทองก็ผันผวนนะ
ค่ะ
ราคาน้ำมันก็ผันผวนเหมือนกันขึ้นไปพุ่งพรวดเลยแล้วก็ลงมานะตอนนี้ก็ต่ำกว่าเก้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลแล้ว
อื
ของตลาดในแม็กนะนะแต่ของเบนซ์ของทางด้านฝั่งซีกยุโรปนะนะของอังกฤษเนี่ยนะยังสูงอยู่
อืม
นะ ก็เป็นการถ่วงกันนะปัญหาของทางด้านเศรษฐกิจ หรือปัญหาการเมืองภายนอกประเทศนะไม่ว่าจะเป็นของอียิปต์ของกรีซเนี่ยมันก็กระทบนะต่อภาคการลงทุนของเราเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ดีนะถ้าหากว่าเรายังมองดูในแง่ของปัจจัยพื้นฐานที่แท้จริงแล้วน้องจอย
อืม
ตลาดทุนบ้านเราก็น่าลงทุนกันนะ
เพราะฉะนั้นตอนช่วงที่ลงต่ำๆนี่พี่หนุ่ยแนะยังคะว่าซื้อได้หรือยังอาทิตย์นี้
อืม พี่ไม่ต้องแนะกองทุนเขาแนะกันหมดแล้ว
เขาซื้อเลย
กองทุนบอกว่าโอ้โหตลาดอย่างนี้น่าซื้อเพราะว่า พี อี มันต่ำนะพอประกาศผลประกอบการออกมา
ค่ะ
พี อี มันลงไปเหลือประมาณสักสิบสองเท่า
วันไหนลงลึกๆนี่กองทุนก็เข้าแล้วใช่ไหมคะ
เออกองทุนก็เข้า ตอนนี้กองทุนก็ตั้งกองทุนใหม่ขึ้นมาเยอะ ได้สัมภาษณ์กองทุนนะไม่ว่าจะเป็นกองทุนธนชาตกองทุนทิสโก้
ใช่ อืม
กองทุน ไอ เอ็น จี นะเกียรตินาคิน
ค่ะ
อย่างเงี้ยเขาก็ตั้งกองกันขึ้นมาใหม่ แล้วก็มาค่อยๆเก็บสะสมหุ้น เพราะว่าที่ผ่านมาทางด้านกองทุน แอล ที เอฟ เนี่ยมีการขายหุ้นออกมา
ค่ะ
พอสมควรเหมือนกันเนื่องจากว่าเขาครบอายุไง
โอ้และที่อาจารย์หนุ่ยพูดมาทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมหลายคนก็สงสัยต่อเนื่องกับพี่หนุ่ยว่าเอ๊ะช่วงนี้เนี่ยนะคะดูเหมือนว่า
อืม อืม
volume การซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันจะเบาบาง
ครับ อืม
เงินหายไปไหนและไปอยู่ที่ไหนกันหมดนะคะเราถามกองทุนรวมตัวจริงเสียงจริงเลยทีเดียวดรสุภกรสุนทรกิจค่ะจากในช่วงของ
อืม อ่าเขาจะรู้ ครับ
เอ็ม เอฟ ซี Money Guru ค่ะ